นี่คือผ้าตีนจกไทยยวนราชบุรี ภูมิปัญญาที่สืบทอดมากว่า 200 ปี ครั้งหนึ่ง สมเด็จพระพันปีหลวง เสด็จเยี่ยมราษฎรที่อำเภอสวนผึ้ง และเมื่อทอดพระเนตรเห็นผ้าซิ่นตีนจกสีแดงดำของชาวดอนแร่ พระองค์ทรงลูบผืนผ้า พร้อมตรัสว่า ผ้าสวย นางนงเยาว์ พลอยชุม ผู้สวมผ้าซิ่นในวันนั้นเล่าว่า ผืนนี้คือฝีมือแม่ ทอด้วยมือ ไม่ขาย เก็บไว้ใส่รับเสด็จ และกลายเป็นความทรงจำที่ภูมิใจที่สุดในชีวิต หลังรับเสด็จ ตำรวจยังแซวว่า ถ้าเป็นผมจะถอดให้พระราชินีไปแล้ว เธอตอบทันทีว่า แล้วพี่จะเอาอะไรนุ่งกลับบ้านล่ะ
<laughs> ก็เดินกลับบ้าน ตำรวจเขาก็แซว ครับ บอกว่าพี่ เป็นผมนะ ผมถอดให้พระราชินีไปแล้ว พระราชินีเขาชอบ ป้าก็เลยว่า อ้าว แล้วพี่จะเอาอะไรนุ่งกลับบ้าน ตำรวจมันก็หัวเราะ
วันนี้ผ้าตีนจกไทยยวนไม่ใช่แค่ผืนผ้า แต่คือความทรงจำ ความภูมิใจ และมรดกทางวัฒนธรรมที่ยังคงงดงามจนถึงทุกยุคสมัย
ก็จะเป็นลายหักดอกแก้ว ซึ่งเรา